สวัสดีครับทุกคนก็อยู่กับผมช่อง Pang Poh family ครับวันนี้ผมจะมาให้พี่ผมเนี่ยร้องเพลง นอกจากที่ฉัน
ไหม
สวัสดีครับทุกคนก็อยู่กับผมช่อง Pang Poh family นะครับวันนี้ผมจะมาให้พี่ผมเนาะร้องเพลงนอกจากที่ฉันนะครับถ้าทุกคน อยากดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ครับคนพร้อมแล้วไปดูเลยครับ
พูดเร็วไปหรือเปล่า
เอ้ย เพื่อชายเหรอ พูดอะไรดีๆสวัสดีครับทุกคนก็อยู่กับผมช่อง Pang Poh family ครับ วันนี้ผมจะมาให้พี่ผมเนี่ยร้องเพลงนอกจากที่ฉันนะครับ ถ้าคนอยากดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผม ด้วยนะครับถ้าคนพร้อมแล้วไปดูเลยครับ ผิด
ทำไม
ต้องพูดใหม่ใช่ไหม
ไม่ต้องพูดหรอกแล้วก็ตัด
ตัดไม่เป็น ว่าตัดต่อเข้ากันได้เป็น
เอาไปไปก่อน
ลองกันได้ค่อยดัดใหม่ก็ได้
ไป จำอะไรได้บ้างไหม เกี่ยวกับฉันคนเก่า เพลงเดิมๆที่เคยเป็นของเรา เธอยังร้องยังฟังอยู่ไหม ไม่รู้ว่าความรู้สึก ในตอนที่มันดึกดึกเธอยังเหงา ยังเหมือนวันเก่าๆอยู่ไหมไม่รู้ว่าภาพแววตา ที่เธอได้เคยมองมาจะเปลี่ยนไป สักแค่ ไหน นอกจากชื่อฉัน มีสิ่งอื่นอีกไหม ที่เธอยังใส่ใจ และพอจะมันได้อยู่ เสพเจ็บความรัก ผิดคีย์หมดเลย
สวัสดีครับทุกคนก็อยู่กับผมช่อง Pang Poh family ครับวันนี้ผมจะให้พี่ผมมาร้องเพลงลมนะครับ ถ้าคนอยากดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผม ด้วยนะครับถ้าคนอยากดู ถ้าคนพร้อมแล้วไปดูเลยครับ ก่อนอื่นก็เอาคาโป้คาฟังที่สี่นะครับ
ลมเอ้ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉันลมเอ้ยลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหนเจ้าลมเอ้ยเจ้าลมพัดไปแห่งใด กันนะ ลมเอ้ยลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมา นานแล้วนานเท่าไร ยังจดจำทุกคำสัญญาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมาอีกครั้ง ลม เจ้าเอ๋ย ฉันไหนเลย ไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา พัดพาเธอมา ได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอ อีกครั้ง ลม เจ้าเอ๋ย ไหนเลยไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา พัดพา เธอมาได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจอ อีกครั้ง คนที่คอยตรงนี้เฝ้ารอคอยทุกวันเวลาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมา อีกครั้ง
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตาม TikTok พี่ผมนะครับ ผมทิ้งลิ้งไว้ด้านล่างครับ แล้วสวัสดีผมกับพี่ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ